Oh boy.
สวัสดีค่ะ ไอนะคะ นักกายภาพบำบัดจากทรัสมีพัฒน์คลินิกกายภาพค่ะ วันนี้ทุกคนอาจจะแปลกใจที่ไออยู่ในชุดธรรมดาไม่ได้ใส่ยูนิฟอร์มนะ เพราะว่าวันนี้ไออยู่บ้านค่ะ วันนี้ไอจะพาทุกคนมาออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลาง แล้วก็กล้ามเนื้อหลังกันค่ะ ไปดูกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ท่าที่หนึ่งกันเลยนะคะ ท่าที่หนึ่งนะคะ จะให้ทุกคนนอนหงายชันเข่าขึ้นสองข้างนะคะ วางมือไว้ข้างๆลำตัวเนาะ จากนั้นเขม่าบริเวณหน้าท้องของเรานะคะ แล้วก็ค่อยๆยกสะโพกขึ้น ท่านี้ระวังไม่ให้หลังแอ่นมากจนเกินไปนะคะ ยกค้างไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วิค่ะ ทำซ้ำ สิบ ครั้งนับเป็นหนึ่งเซตนะคะ วันหนึ่งควรทำอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ เซตค่ะ ท่าที่สองจะเป็นท่านอนคว่ำนะคะ เริ่มต้นที่การนอนคว่ำเนาะ พอเรานอนคว่ำแล้วนะคะ ให้ชันข้อศอกขึ้นทั้งสองข้างนะคะ พอมั่นคงแล้วก็ให้ยกลำตัวขึ้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม ฮึบ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นการแพลงนะคะ สำหรับการแพลงนะคะ จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะคะ หากใครทำแล้วมีอาการปวดหลัง อาจจะลดลงให้เข่าวางลง ทำแค่ตรงบริเวณกลางลำตัวก็พอนะคะ ท่านี้ให้เริ่มต้นทำที่ประมาณ สามสิบ วินาทีก่อนนะคะ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มแรก ถ้าทำได้นานขึ้นเก่งขึ้นแล้วค่ะ ก็ค่อยๆเพิ่มระยะเวลาไป เป็น สี่สิบห้า วินาทีหรือ หนึ่ง นาที หรืออาจจะเพิ่มเป็นท่า full plank เลย ก็คืออย่างนี้เนาะ มาถึงท่าสุดท้ายกันแล้วนะคะ ท่าที่สามนะคะ จะเป็นท่าที่เริ่มต้นด้วยการตั้งคานนะคะ ก็คือให้ทำแบบนี้ อ่ะ จากนั้นยกแขนข้างใดข้างหนึ่ง ถ้าเรายกแขนข้างซ้ายเนาะ อ่ะ ขึ้นแบบนี้ ก็ให้ยกขาซ้ายขึ้นนะคะ แล้วก็เหยียดไป ค้างไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ วินะคะ อ่า จากนั้นสลับข้างค่ะ ยกแขนขวา และขาซ้าย แล้วก็ทำสลับไปมานะคะ ให้ได้ข้างละ สิบ ครั้ง โอเค ยังไงกันบ้างคะสำหรับท่าออกกำลังกายทั้งสามท่า สามารถทำตามง่ายๆที่บ้านกันได้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางและกล้ามเนื้อหลังของเรากันค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ทรัสต์มี เชื่อใจ ใส่ใจ ดูแลคุณ